สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับ วันนี้ผมจะพามา preview และทดลองขับ Toyota Camry นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น gen ที่ เก้า แล้วนะ ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรหลากหลายอย่างมากนะ และเดี๋ยววันนี้ผมจะไล่เรียงให้ฟังก่อนที่เราจะไปทดลองขับกันครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของดีไซน์นะครับ ผมอยากจะบอกว่าตัว Camry ใหม่เนี่ยเปิดตัวด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ ก็คือตัว Smart นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้น แล้วก็ตัว Premium เป็นตัวกลาง แล้วก็ตัว Premium Luxury ซึ่งเป็น flagship ของเขาเลย ซึ่งเป็นตัวท็อปนะฮะ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมมาไล่เรียงให้ฟังกันครับ เริ่มต้นกันที่ภายนอกกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัว Camry Gen เก้า คันนี้นะต้องบอกว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ยสังเกตได้จากด้านหน้าจะเห็นได้ชัดเจนมากนะครับ ก็คือทรงด้านหน้าจะมีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากขึ้น เขาบอกว่าตัว Gen เก้า เนี่ยจะแตกต่างจากตัวเดิมในการวางผลิตภัณฑ์นะฮะเขาวางตัวเดิมไว้ค่อนข้างเป็นหรู แต่ตัวนี้จะวางความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูจากกระจังหน้าเลยครับ ความเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะฮะ เป็นแบบ Hammerhead นะฮะ ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับ ซึ่งเราจะเห็นลักษณะของไฟหน้าแบบนี้แล้วก็ไฟท้ายนะ แบบนี้เนี่ยใน Toyota Gen ใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เราคุ้นๆก็ Toyota แปดสิบหก อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี ด้วยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ อย่างกระจังหน้านะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์เนาะ ตรงนี้ก็เป็นแบบ Diamond Mesh นะครับ เป็นคล้ายๆกับ เป็นเพชรเนาะ ก็เพิ่มความหรูหราแล้วก็ความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ด้านหน้าที่เราเห็นความแตกต่าง ออกไปจากตัวเดิมค่อนข้างชัดเจนนะฮะ มาดูกันที่ด้านข้างนะครับ ต้องบอกว่าตัว Camry ใหม่เนี่ยมีมิติค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวเดิมนะ มิติตัวถังเนี่ย แต่ว่าความยาวเนี่ยก็จะมีความยาวมากกว่าอยู่ สามสิบห้ามิลลิเมตรนะฮะ โดยน่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้านะที่มีการยื่นออกไปนะครับ ส่วนเรื่องของฐานล้อยังคงเป็นระยะเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ ตัว ความแตกต่างระหว่างตัวเริ่มต้นกับตัวกลางและตัวท็อปก็คือดูได้ที่ล้อแม็กนะครับ ก็ตัวพรีเมียมกับตัว Premium Luxury เนี่ยจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ส่วนตัว Smart จะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ครับ ในส่วนของยางนะครับ อย่างที่บอกว่ารุ่นกลางกับรุ่นท็อปเนี่ยเป็นล้อแม็กขนาดเดียวกันเป็น สิบแปด นิ้วเนาะ ก็ ใช้กับยาง Bridgestone Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ นะครับ ไซส์ก็เป็น สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ทั้ง สี่ เส้นนะฮะ มาดูที่ตัว Smart นะครับล้อแม็กก็จะเป็นขอบ สิบเจ็ด ลายก็ออกติ๋มๆหน่อยนะถ้าเทียบกับตัว พรีเมียมหรือตัว Premium Luxury ที่ลายค่อนข้างดุดันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น two-tone นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโทนสีเดียวนะครับ ยางใช้เป็น Bridgestone Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ เหมือนกันแต่ขนาดไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้ายาง สองหนึ่งห้า ซีรีส์ยาง ห้าสิบห้า แล้วก็ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ก็เอาจริงๆภาพรวมตัว Smart มันก็ ดูเรียบร้อยไปหน่อย ถ้าเทียบกับตัวพรีเมียมกับตัว Luxury นะ มาที่ด้านท้ายนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ก็คล้ายๆกับไฟหน้า ถ้าเอามาวางเทียบกันเนี่ยจะเห็นลักษณะที่มันคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็มาดูด้านล่างกันครับ ในส่วนของท่อไอเสียนะครับ ตัว สองจุดห้า นี้ก็จะมีท่อไอเสียด้านซ้ายด้านเดียว นะครับ ไม่ได้มี สอง ท่อเหมือนแบบตัว สามจุดห้า ในตัวอเมริกา เพราะเขาบอกว่าการที่เขาทำเครื่องยนต์ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะต้องการที่จะยุบเครื่องยนต์ สามจุดห้า ลิตรที่ขายในอเมริกาด้วย แล้วก็มาใช้เครื่องยนต์ตัวเดียว ก็ถือว่าเป็นแม่เป็นเครื่องยนต์ที่ ครอบคลุมไปทั้งหมดเลยในของอนุกรมของตัว Camry ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ สำหรับด้านบนหลังคานะครับ ตัว Camry ใหม่เนี่ยก็จะมีหลังคา สอง แบบนะครับ ตัว Smart หรือเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นหลังคาสีธรรมดาเนาะแต่ถ้าเป็นตัว Premium หรือว่า Premium Luxury เนี่ยก็จะเป็นหลังคาแก้วแบบ Panoramic Roof นะฮะแล้วก็มีม่านไฟฟ้าด้านในด้วยนะครับ ก็เป็นดีไซน์ภายนอกนะครับสำหรับตัว Camry Gen เก้า ที่มีความแตกต่างระหว่าง สาม รุ่นครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูเรื่องของดีไซน์ภายในห้องโดยสารบ้างนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ของตัว Camry ใหม่เนี่ยทั้ง สาม รุ่นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะ เราก็จะไล่เรียงตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะฮะ ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่สำหรับใช้งานทั่วไปนะครับ เน้นการขับขี่นะครับ ส่วนตัวกลางหรือว่าตัว Luxury เนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัว Premium Luxury นะฮะ ซึ่งเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะเพิ่มเรื่องของความสะดวกสบายเทคโนโลยีแล้วก็ Intelligence ภายในรถนะครับ ยางคันนี้เลยผมอยู่กับตัวท็อปนะ Premium Luxury นะฮะ ก็ต้องบอกว่าพอทันทีที่เราสมมติว่าเราขึ้นรถนะ อ่า เห็นไหมครับ ทั้งเบาะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ย เนี่ยตอนนี้เราอยู่ท่าขับเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราดับเครื่องนะครับต้องการจะลงจากรถ นะฮะ มันจะมี ระบบนี่เห็นไหมฮะ เลื่อนเบาะแล้วก็พวงมาลัยทำให้เราออกจากรถได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่อยู่ใน Camry ตัว Gen เก้า นะ ส่วนรายละเอียดภายในนะฮะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมไล่เรียงให้ฟังแล้วกันครับ ครับมาดูในส่วนของ ชุดคอนโซลด้านหน้านะเริ่มตั้งแต่พวงมาลัยนะครับก็มีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ multifunction ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับตัว พรีเมียมกับตัว Premium Luxury จะมี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ หลังพวงมาลัยนะครับ หน้าจอก็จะเป็น สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ตัว Premium Luxury หรือตัวท็อปจะมีจอ Head Up Display แสดงข้อมูลบนกระจก บังลมหน้าให้ด้วยครับ แต่ถ้าเป็นตัว Smart เนี่ย มาตรวัดหลังพวงมาลัยจะเป็น เจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็ดีไซน์การตกแต่งเขาเรียกว่าเป็น horizontal คือเป็นเส้นแนวนอนไปนะครับ ก็ดูจากการดีไซน์ก็สวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมโหมดต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้ คันเกียร์ก็เป็นแบบโยกขึ้นลงนะครับอ่าฮะ อ่าแล้วก็ที่สำคัญคือ มันไม่สูงเกินไปนัก ก็ดีไซน์ก็ดูสวยดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อ Android Auto Apple CarPlay ต่างๆเนี่ยเป็นแบบ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็น ในส่วนของ คอนโซลด้านหน้า ส่วนสีภายในต้องบอกว่า ปกติจะเป็นสีดำแบบนี้นะ แต่ตัว Premium Luxury จะมีสีใหม่ ซึ่งเรียกว่า Yellow Brown นะครับ ก็จะเพิ่มเข้ามาในตัว Top หรือตัว Premium Luxury ด้วยครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เห็นของความเปลี่ยนแปลงก็คือตัวปรับความสูงต่ำของพวงมาลัยนะฮะ ตัว Camry ตัวใหม่นี้จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะฮะไม่ใช่คันโยกเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ตัวล่างนะฮะภายในห้องโดยสารเนี่ยเรื่องเบาะนะครับ ตัว Smart กับตัว Premium เนี่ยจะใช้เบาะคนขับแบบไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ พร้อม ปุ่มปรับด้านหลังด้วย ส่วน เบาะผู้โดยสารด้านข้างเนี่ยจะปรับเป็นไฟฟ้า สี่ ทิศทางนะฮะ ส่วนตัว Premium Luxury ต้องบอกว่ามัน ไฮโซเบอร์ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าตัวเบาะคนขับและก็คนนั่งเนี่ยด้านหน้านะใช้แบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางเลยทีเดียวนะครับ โดยมีปุ่มปรับด้านหลังให้ ในส่วนของเบาะนั่งนะครับ ตัว เริ่มต้นกับตัวพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury จะมีความแตกต่างกันจากหนังที่ใช้นะครับ ตัวเริ่มต้นหรือตัว Smart เนี่ยจะเป็นเบาะหนังแท้ผสมหนังสังเคราะห์นะฮะ ขณะที่ในรุ่นพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury นะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นหนังแท้ smooth leather นะครับ ผสมกับหนังสังเคราะห์นะฮะ ก็จะให้ความหรูหราที่มากกว่าตัว Smart นั่นเองครับ และที่เป็น Highlight ของตัว Premium Luxury นะฮะ คือที่นั่งตอนหลังนะครับ ซึ่งตรงที่วางแขนตรงกลางเนี่ย เป็นปุ่มปรับเบาะไปได้ด้วย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถปรับเบาะเอนแล้วก็ตั้งขึ้นได้นะครับอ่าเห็นไหมฮะ องศาก็ค่อนข้างปรับได้เยอะทีเดียว นะครับสามารถปรับให้เอนได้สะดวกสบาย แล้วก็สามารถควบคุม ระบบแอร์ นะครับได้ตรงนี้เลยนะครับ ปรับ temp ได้นะครับ แล้วก็ปรับตัวของม่านหลังไฟฟ้านะครับ ก็ปรับตรงนี้ ส่วนด้านข้างใช้มือดึงนะครับ <laughs> แต่ด้านหลังก็เป็นสวิตช์ไฟฟ้า นะครับ รวมไปถึงสามารถปรับในส่วนของระบบความบันเทิงได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยในตัว Premium Luxury เนี่ยจะแตกต่างจาก สอง ตัวล่างก็คือเรื่องของเครื่องเสียง ซึ่งติดตั้งเป็น เจ บี แอล เก้า ลำโพงมาให้นะครับ ก็ได้เครื่องเสียงที่คุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงเรื่องของปุ่มปรับเบาะ บริเวณ เบาะนั่งด้านซ้ายก็จะมีปุ่มปรับด้านข้างให้ด้วยสำหรับ คนขับรถที่จะปรับเบาะให้กับผู้บริหารได้นั่งนะครับ ช่องแอร์มีให้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนด้านหลังมีช่อง ยู เอส บี Type C ให้นะครับ ก็อันนึงที่ผมอยากลองก็คือเรื่องของ เอ่อพื้นที่เหนือศีรษะนะว่าตัว Camry เนี่ยมันจะนั่งได้สบายกว่าหรือเปล่านะครับ ก็ต้องถือว่ามีพื้นที่เหนือศีรษะเนี่ย เล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ได้สูงมากแต่ก็ไม่ได้ติดนะ ถ้าเทียบกับอีกแบรนด์หนึ่งอย่างตัว Honda Accord เนี่ยซึ่งเป็นสไตล์แบบ Fastback เนี่ย คันนี้นั่งหลังรู้สึกจะสบายกว่านะครับ สำหรับขุมพลังนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้ Camry ตัวใหม่เนี่ยยุบเครื่องยนต์ลงเหลือเครื่องยนต์บล็อกเดียวนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ไฮบริดนะฮะซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยได้รับการ พัฒนาขึ้นจากตัวเดิมนะจากเดิมนะครับที่แรงม้าของตัวไฮบริดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า ตัวใหม่นี่ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเครื่องยนต์เนี่ยยังคงเท่าเดิมนะอ่าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับส่วนกำลังมอเตอร์นะครับเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะฮะซึ่งในส่วนของแรงบิดมอเตอร์เนี่ยก็ถูกปรับเพิ่มด้วยจากเดิมนะครับ สองร้อยสอง เพิ่มมาเป็น สองร้อยแปด นิวตันเมตรนะครับทำให้พละกำลังรวมเนี่ย จากเดิมนะฮะที่ ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าตัวนี้เนี่ยให้แรงม้าสูงถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้าเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะฮะตัวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนแบตเตอรี่จากเดิมที่เป็นแบบนิกเกิลไฮไดมาเป็นลิเธียมไอออนซึ่งแน่นอนครับมันก็จะเล็กลงนะฮะแล้วก็เรื่องของการระบายความร้อนการ ใช้งานที่มีอายุยืนยาวขึ้นก็จะได้เพิ่มเข้ามาอันนี้ก็เป็นส่วนที่ปรับเปลี่ยนจากตัว สองจุดห้า ไฮบริดตัวเดิมครับ ในส่วนของการควบคุมนะฮะของ Camry ใหม่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบช่วงล่างระบบพวงมาลัยระบบเบรกมีการปรับใหม่หมดเลยนะครับโดยช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็นอิสระปีกนกคู่นะครับมีการ fire up tuning ใหม่ให้เกาะถนนมากยิ่งขึ้นพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ปรับใหม่ให้คมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ระบบเบรกก็มีการปรับจูนให้เบรกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อด้วยเรื่องของระบบความปลอดภัยนะเขาบอกว่า Camry ใหม่เนี่ยมาพร้อม Toyota Safety Sense เป็นเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยในทุกรุ่นนะฮะ ถ้าเรามองเรื่องของความแตกต่างนะครับในส่วนของตัวล่างสุดตัว Smart นะกับตัวพรีเมียมแล้วก็ตัว Premium Luxury เนี่ยสังเกตง่ายๆก็คือว่าตัวล่างจะไม่มีกล้องรอบคันนะครับสามร้อยสิบองศา รวมถึงไม่มีกล้องบันทึกหน้ารถด้วยนะครับซึ่งเป็นข้อแตกต่างระหว่างตัว Smart กับตัวพรีเมียมแล้วก็ตัว Premium Luxury นะครับอ้อเกือบลืมบอกไปคุณผู้ชมมันยังมีระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งตัวที่เป็นของใหม่เลยนะฮะที่ใส่มาในตัว Camry Gen เก้า ตัวนี้ก็คือเรื่องของระบบเตือนการชนเวลาเปิดประตูนะฮะซึ่งมันก็จะแสดงผลที่กระจกมองข้างรวมถึงมีเสียงในรถด้วยนะเวลามีรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์มาด้านหลังแล้วเราไม่ทันสังเกตนะครับระบบของรถก็จะเตือนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆนะครับที่ผมได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อต้นนี้นะฮะก็คือข้อมูลที่ผมฟังจากทาง Product เขาเล่าให้เราฟังเนาะแต่เราไม่ได้ฟังอย่างเดียวนะฮะเรามีการทดลองขับด้วยและเดี๋ยวเรามานั่งคุยเนี่ยครับว่า feeling ต่างๆที่ทาง Product เขาพูดให้ฟังเนี่ยเรารู้สึกอย่างเดียวเขาหรือเปล่าหรือมีอะไรที่แตกต่างกันออกไปเดี๋ยวเราไปลองขับกันก่อนดีกว่าครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันใน All New Toyota Camry นะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย
Premium Luxury
ตัว ใช่นะครับวันนี้เรามาลองขับกันที่กระบี่นะครับเส้นทางกระบี่ไปภูเก็ต
ครับ
นะครับผมอยู่กับน้องปาล์มนะครับของคอคนรักรถนะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นน้องเตอร์จาก
ครับผม Auto Station ครับ
อ่าเมื่อกี้เราก็ฟังน้องเตอร์รีวิวไปแล้วคราวนี้ถึงตาเราแล้วคุณปาล์ม
ครับ ก็ก็บอกเลยว่าอย่างแรกคือคันนี้อาจจะเป็นแนวแบบหนุ่ม หนุ่มโสด หนุ่มโฉดหน่อย วัยรุ่นหน่อย
<laughs> เอาจริงๆก็เข้ากับตัวรถนะจริงๆตัวนี้มันก็ดูเป็นสปอร์ตพรีเมียมนะ
ใช่ครับ เพราะเขาปรับใหม่จาก gen ที่แปดอะผมมองว่า gen ที่เก้ามันดูสปอร์ตพลิกลุกมาเลยอะ
อืม ใช่
จากความเป็นผู้บริหารพรีเมียมกลายเป็นปรับให้ดูสปอร์ตวัยรุ่นมากขึ้น
อ่ะเรามาดู feeling การขับกันดีกว่าเขาบอกว่าตัว
ครับผม
Camry ใหม่เนี่ยปรับเปลี่ยนหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยยุบละเหลือตัวเป็นตัวไฮบริดอย่างเดียวอืมตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์
ครับ เฉพาะเป็นไฮบริด
Atkinson สองจุดห้า
ครับ
นะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์คู่นะครับซึ่งแรงม้าเนี่ยมากกว่าเดิมนะ
มากกว่า gen ที่แล้วอยู่ที่
อ่า
สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า
โอ้โหตัวเดิมอยู่ที่สองร้อยสิบเอ็ดแรงม้านะครับก็
ครับ
feeling การขับเนี่ยผมก็รู้สึกได้เลยว่ารู้สึกว่าเหมือนกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันดับบ่อย
อืม
นะซึ่งผมว่ามันน่าจะประหยัดซึ่งคนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราได้ลองกันตอนนี้ผมขับมาประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ โลเนี่ยตัวเลขอัตราการประหยัดอยู่ที่หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร
ซึ่งผมจะบอกก่อนเลยว่าในรุ่นที่แล้วอ่ะเขาจะเคลมตาม Eco Sticker ที่ ยี่สิบสาม
ครับ
แต่พอเป็นรุ่นเนี้ยครับ รุ่นปัจจุบันอ่ะจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรอืม
อืม นั่นแหละแต่ตอนนี้เนี่ยเราขับมาเส้นทางมันขึ้นเขาลงเขานะต้องบอกว่า มันก็มีทั้งเขาเรียกนะ เอ่อ
กดเร่งแซงบ้าง
ใช่
ชูตขึ้นบ้าง
อืม แล้วก็การ regen เขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นเบรกใหม่ เป็นเบรกไฟฟ้าแบบใหม่
ครับ
ซึ่งทำงานในส่วนของการ regen ไฟกลับไปได้ดีขึ้นด้วยนะครับก็ส่งผลให้อัตราการประหยัดเนี่ยมันก็ดีตาม
ใช่ มากขึ้น
อ่า นะครับ
และที่สำคัญพี่อย่าลืมเลยว่าเขาได้เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเกียร์ ซี วี ที ใหม่มาด้วยที่มาใส่ให้
ครับ
ซึ่งจะทำให้อัตราสิ้นเปลืองตรงนั้นน่ะได้ดีกว่าเดิม
อืม อ่า ซึ่งผมลองขับดูเนี่ย ก็ถือว่าสิ่งที่เห็นชัดเจนช่วงออกตัว การออกตัวเนี่ยรถไซส์ใหญ่ๆขนาดนี้ D segment แต่ออกตัวการขับในเมืองเนี่ยคล่องตัวเลย เมื่อกี้เราขับในเมืองกันมานะครับ
อืม ครับ
แต่ตอนนี้เราวิ่งเส้นทางไกลขึ้นเขาลงเขา feeling ก็ไม่ได้รู้สึกอื่นเลยนะสบายๆนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของเครื่องยนต์เวลาติดเนี่ยก็จะมีเสียงเข้ามาในห้องโดยสารบ้างนะ อันนี้ก็เป็น feeling ที่เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยการเก็บเสียงเนี่ยมันดีกว่าเดิมนะแต่เรา
ซึ่งถ้าจริงๆเนี่ยพี่แอมขับอยู่ประมาณความเร็ว หนึ่งร้อย อัพอะ
ครับ
ถ้ามองจาก ถ้ารับฟังจากเสียงรบกวนอะ ผมมองว่ามัน
อ่า
มันน้อยนะพี่
ใช่ใช่
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขามีการปรับหลายจุดมากๆเลยเกี่ยวกับการที่ต้องทำให้ห้องโดยสารนั้นเงียบ
อืม ครับ นะครับ ด้านนอกก็จะมีเรื่องของ เอ่อ ชิ้นส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับกระจกบังลมหน้า ก็มีการปรับใหม่นะครับ
อ่า
รวมถึงมือจับเปิดประตูนี่ มีการใส่ตัวซีลยางด้วย
ซึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากเลยนะพี่
อืม ครับ นะฮะ ก็เป็น เอ่อ detail ของเรื่องพละกำลังนะครับ ส่วนเรื่องของพวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ซึ่งมีการปรับใหม่นะครับ feeling ผมรู้สึกว่ามันคมไปนิดนึงกับรถไทยขนาดนี้
อืม
มันดูสปอร์ตไป
แล้วแก๊ปอะแก๊ป
อ่า
แก๊ปเป็นไงเหลือเยอะไหม
มันคมมาก แต่ว่าพี่ว่าเออ
นิดเดียวปึ๊ดเลยอะ
พี่ว่ามันแบบมันคมจนรู้สึกว่ามันไวเกินไป อ่า
อ๋อ
ก็ ก็เป็น feeling ที่เขาต้องการให้มันแบบ
เป็นสปอร์ต
สปอร์ตมากยิ่งขึ้น
อืม
นะ แต่ว่าเพียงแค่ว่าผมขับรถไทยนี้ผมรู้สึกว่าแหมความเป็นผู้บริหารเนี่ยมันอยากจะได้ความ
อืม
smooth กว่านี้หน่อยแต่นี่มันก็ค่อนข้างคม
อืม
แต่ก็โอเคแหละ
ครับ
ก็ปรับตัวกับมัน เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นช่วงแรกที่ผมขับนะครับ
ครับ
ก็ยังไม่ได้ปรับตัวกับรถมากนัก ก็ยังวิ่งไปยังไม่ถึงร้อยโลเลยนะครับแต่เป็น
แต่ถ้าเป็น
feeling ที่รู้สึกเป็น first first impression ที่รู้สึกกับมัน
แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบในเรื่องของพวงมาลัยคมๆสนุก ชอบมุด
อืม
ชอบขับเร็ว ถือว่านี่ก็
ครับ ดีเลย
เข้าทางเขาเลย
อ่า นะครับ แล้วก็ช่วงล่าง อ่า มีการปรับใหม่ด้วยนะ ช่วงล่างด้านหน้านะครับ ที่เป็นแบบอิสระ MacPherson Strut กับช่วงล่างด้านหลังที่เป็น
Double Wishbone
อ่า ปีกนกคู่เนี่ย เขาบอกมีการปรับจูนใหม่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ coil spring นะครับที่ปรับค่า
ครับ
K ใหม่ละ แล้วก็เรื่องของ
การ setup โช้ค
ตัว โช้คอัพที่ใช้แบบเขาเรียกว่า สอง วาล์ว
อ่า
นะ มันก็จะค่อนข้างละเอียดในการ finding tune ได้มากขึ้นนะครับ รวมถึงบูชยางต่างๆ เขาก็มีการปรับใหม่ feeling เป็นไงสำหรับการนั่งคุณปาล์ม
ถ้าสำหรับผม ผมมองว่ามันโอเคอะ คำว่าโอเคคือ
อืม
มันนุ่มนวลนะ
ครับ
มันนุ่มนวลและในส่วนของพอไปใช้ความเร็วสูง มันก็ไม่ได้ยวบยาบเกินไปด้วย
ครับ อันนี้ก็ส่งผลที่เมื่อกี้ คุณเตอร์ น้องเตอร์เขาก็บอกเหมือนกันว่านั่งหลังเนี่ย
อืม
รู้สึกว่ามันค่อนข้างนุ่ม แต่ว่าไม่ได้ย้วยแล้วไม่โคลง
ครับ
และทำให้ไม่ปวดหัวไม่เวียนหัวด้วยนะครับสำหรับผมคนขับเนี่ยต้องบอกว่ามันเกี่ยวเนื่องเรื่องพวงมาลัยเนาะพอ feeling ของพวงมาลัยมันคมด้วยแล้วช่วงล่างที่มัน เอาจริงๆมันมันนุ่มแล้วมันก็รู้สึกมีความสปอร์ตในตัวนะครับก็เป็นนุ่มแน่นหนึบละกันที่ผมให้นะครับแล้วก็การขับเนี่ยเราวิ่งทางโค้งบนเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันขับสบายมากเลยขับชิลๆพวงมาลัยไม่หนักแล้วก็คุมรถคันใหญ่ๆนี่อย่างสบายนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงล่างที่ผมว่าตอบโจทย์กับรถ
อา อา อืม
D segment ได้ดีทีเดียวนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องของระบบความปลอดภัยนะต้องบอกว่าตัว
ครับ
Camry ใหม่เนี่ยมากับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่เลยนะครับ
ใช่ครับเวอร์ชันล่าสุดเลย
ซึ่งอธิบายไปเนี่ยบางทีมันวุ่นวายเยอะแยะมากมายเอาเป็นว่าผมสรุปรวมให้ก็คือว่าตัวเรดาร์กับตัวกล้องเนี่ยมันสามารถ detect ได้ไกลขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มีใส่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือเรื่องของระบบเตือนการเปิดประตูนะเมื่อเราจอดรถเนี่ยแล้วเปิดประตูแล้วมีรถวิ่งมาข้างๆเนี่ยเขาก็จะมีระบบเตือนนะครับเรื่องเสียงแล้วก็
ครับ อืม
สัญลักษณ์บน
หน้าจอ
หน้าจอนะครับก็ทำให้เพิ่มความปลอดภัยในการลงจากรถมากยิ่งขึ้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นระบบต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาให้หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ไหมคุณปาล์ม
จริง ๆ ผมมองว่าเขาเป็นรุ่นท็อปอะ แล้วเขาใช้เป็น
อือฮึ
Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดอะเขาเต็มแล้วครับพี่
ครับ อือฮึ เต็มแล้วใช่ไหม
Adaptive Cruise Control Stop and Go อะไรเขา
อืม
เขามาเต็มแล้ว
ใช่
Lane Keeping อะไรเขาครบ
ครับ อ่าเกือบลืมอีกอันนึงเรื่อง Blind Spot
Blind Spot
นี่คู่แข่งเขาที่เป็นรถ segment เดียวกันในค่ายญี่ปุ่นอีกค่ายหนึ่ง
อืม
ไม่มีนะครับก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่เอ่อเพียบพร้อมแล้วล่ะเพียงพอต่อการใช้งาน
ครบ บางคนยัง
นะฮะ
ยังไปปิดเลยพี่ ขนาดมีมาเยอะอะ
<laughs> นี่ไงผมยังจะหาปุ่มปิดไอ lane keeper นี่เลยไอไอ
<chuckles>
ไอไอ lane lane keeping เนี่ยไอ
Lane Keeping อะนะ
assist lane เนี่ยเพราะว่าเวลาขับแล้วมันดึงบางทีจังหวะเราเปลี่ยนเลนโดยที่ไม่ได้แบบ
อื ม
เปิดไฟเลี้ยวบ้างเงี้ย
ต้องเปิดแล้ว ต้องเปิดทุกครั้งพี่
<laughs> นี่ไงก็เลยต้องต้องใช้มันก็เลยต้องใช้ไฟเลี้ยวเยอะขึ้นครับแต่บางจังหวะบางทีมันไม่ได้เปิดมันก็ดึงเหมือนกัน
ใช่ ๆ
นะครับก็ดึงค่อนข้างแรงด้วยนะ อีกจุดหนึ่งคุณปาล์มสำหรับตัวระบบ
ครับ
Entertainment
ครับ
ใน Camry ใหม่ ตัวนี้หน้าจอ สิบสองจุดสามที่บอกว่าต่อ
ครับ
Apple CarPlay Android Auto
CarPlay Android Auto แบบไร้สาย
อ่าและที่สำคัญตัวท็อปเนี่ยมากับลำโพง เจ บีแอลเก้าตำแหน่ง
เจบี แอลเก้าตำแหน่ง
<laughs> เสียงเป็นไงเมื่อกี้เราลองฟังกัน
ก็เมื่อกี้ลองฟังแบบ standard ที่เรายังไม่ได้ปรับอะไรนะพี่
ครับผม
ก็ถือว่าโอเคนะ ฟังเพราะดีครับ เพราะเขามี tweeter มุมหน้ามาให้ด้วยเนี่ย
อืม
ผมมองว่าเสียงกลางแหลมเขาได้แล้วแต่ถ้าเราอาจจะไปปรับนิดนึง
ครับ
เดินดันเบสมาหน่อยก็ ก็คงจะอบอุ่น
อืม
ฟังเพราะ
นะครับก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ใส่มาให้นะครับ
ใส่มาให้ เพราะรุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่รุ่นนี้เขาจะเป็นแค่ลำโพงธรรมดา หก ตำแหน่ง
เฮ้ย อีกอันนึงเรื่องสีภายใน เพราะอย่าลืมว่าตัวท็อปนี่มีสีให้เลือกสองสีนะ
ครับ
อ่า มี Yellow Brown กับตัวที่เป็นสีดำ
สีดำ
ชอบสีไหน
ผมชอบสีดำ
จริงเหรอ
<chuckles> คือด้วยความเป็นวัยรุ่นหน่อยๆ
<laughs>
อาจจะชอบความเป็นสปอร์ตกว่า
ครับ
แต่ถ้าเป็นแบบ Yellow Brown มันออกแนวแบบพรีเมียมหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเรื่องของการดูแลรักษาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ครับ อืม คือผมมองว่าคนปัจจุบันเนี่ยผู้ผู้ใช้รถหรือว่าคนที่ติดตามเรื่องรถเนาะ รู้สึกว่าจะเขาเรียกไงนะมองเรื่องของราคานะครับว่าเดี๋ยวนี้รถเปิดตัวมาต้องราคาต่ำเพราะว่า
อืม คู่แข่ง
สงครามสงคราม
คู่แข่งมันเยอะอะพี่
สงครามรถจีนไงที่เขาเล่นราคากันนะมันทำให้ทุกคนมองว่าเปิดตัวรถมาเนี่ยพอแพงเนี่ยมันขายไม่ได้แน่เลย
แต่คนก็อย่าลืมไปว่ารถที่เปิดมาในที่เป็นรถฝั่งประเทศจีนน่ะ
อืม ครับ
segment มันก็ไม่ได้มาเท่ากับรถญี่ปุ่นเหมือนกัน
อืม ใช่
ความ เขาเรียกความเชื่อใจ ศูนย์บริการหลังการขาย
อืม
อะไรแบบเนี้ย มัน มันก็ต่างกันเยอะมากนะสำหรับผมอะ
ใช่ฮะ สำหรับผมก็มองเหมือนคุณปาล์มนะว่าเอาจริงๆเนี่ยก็คือบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในเมืองไทยมานานนะครับแล้วก็ทำพัฒนารถอะไรมานานรวมถึงเรื่องของการตั้งราคาเนี่ยโอเคอาจจะมองว่ามันสูงแหละแต่ว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้เล่นสงครามราคาไง
อืม
และตัวนี้เป็นตัวโมเดลใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็ใส่มาเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเครื่องยนต์นะฮะเกียร์
ครับ
พวงมาลัยช่วงล่าง
อืม
การตกแต่งใหม่ทั้งหมดรวมถึงเรื่องของ Toyota Safety Sense เนี่ยที่คุณปาล์มบอกด้วยเนี่ย
ครับ
ใส่มาเยอะนะแล้วก็ที่สำคัญเบาะนั่งตอนหลังนะครับที่มีการใส่ฟีเจอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัววางแขนที่สามารถควบคุม
เป็นจอได้
ทั้ง อ่าเป็นจอควบคุมแอร์ควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับม่านหลังไฟฟ้าก็มีให้นะครับรวมถึงม่านด้านข้างแม้จะไม่ได้ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะเป็นแมนนวลก็ตามแต่ก็ครบไง
เป็น Manual ก็ตาม นี่นี่นี่ลืมลืม
อ่า
หลังคาอีก
เออเป็น panoramic sunroof
ใช่แล้ว
ใช่ไหมก็มีม่านไฟฟ้าด้วยทุกอย่างมันก็ครบนะฮะแล้วก็แน่นอนเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวแบรนด์นะครับของ
อ่า
Toyota นะครับรวมถึง
และ
service ต่างๆนะการรับประกันอีกนะครับ
โอ้โฮ แล้วเมื่อคุณซื้อรถไปคุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องไปกังวลใจแล้วอีก สาม ปี อีกสาม
อืม
เดือน หก เดือน ราคาจะถูก down เหมือนที่รถจีนที่คุณเห็นน่ะ
อืม
เขาตั้งมาตรฐานของเขาไว้อยู่แล้ว
ครับอันนี้แหละก็เป็นสิ่งที่จริงๆราคามันก็ไม่ได้ขึ้นจากตัวเดิมเท่าไหร่ของใส่มันตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่
ตัวเดิมก็ล้านเจ็ดปลายๆนะครับแล้วตอนนี้มีราคาแนะนำด้วยช่วงเริ่มต้นเนี่ยลดไปอีก
อืม ครับ
สองหมื่น
อืม ใช่
นะก็ไม่ข้ามล้านแปดผมว่าราคาที่ตั้งมาเนี่ย มันไม่ได้สูงหรอกแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้คนมันไปติดกับ
อืม
คำว่ารถต้องราคาถูกนะครับก็ถือว่าเป็น แนวคิดของเราแล้วกันเป็นเป็นมุมมองของเราระหว่างเรื่องของราคากับคุณภาพรถ
ครับ ค่าของรถ
อ่านะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองนั่งตอนหลังกันครับว่า feeling เป็นยังไงครับ
ได้ครับ
เอาละครับ แล้วตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ที่เบาะโดยสารตอนหลังนะครับ ต้องบอกว่า feeling ก็เบาะนั่งสบายนะครับ แล้วก็สามารถปรับได้โดยมีจออยู่ที่ที่เท้าแขนตรงกลางนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้ preview ไปแล้วเนาะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง วันนี้เรามาลอง feeling ว่านั่งด้านหลังช่วงล่างเป็นยังไงนะครับอ่าตอนนี้เราอยู่บนเขานะฮะ ก็จะเป็นเส้นทางโค้งคดเคี้ยวไปมานะครับ ปุ่มปรับตรงกลาง สามารถปรับอุณหภูมิได้ แต่ไม่สามารถปรับความแรงของพัดลมได้นะครับ แล้วก็ปรับเรื่องของเอ่อระบบ Entertainment ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นโหมดเครื่องเสียงวิทยุ หรือว่าบลูทูธต่างๆ สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ Feeling เบาะก็ถามว่าความสูงเป็นยังไงสำหรับผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ หัวก็จะมี headroom เหลืออยู่นิดนึงนะครับ ด้านหน้าช่วงขาก็โอเค มีความกว้างสบายอยู่นะครับ feeling ของช่วงล่างสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลนะครับ นั่งด้านหลังรู้สึกว่าไม่ได้ย้วยอะไรนะครับ แล้วก็ feel ความสปอร์ตเนี่ยตอนขับเนี่ยพอมานั่งด้านหลังเนี่ยไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นคนขับนะ มันก็จะอีก feeling หนึ่งเพราะว่าช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแบบปีกนกสองชั้นเนี่ยก็ซับแรงได้ดีนะครับ ตัวโช้คอัพที่เป็นแบบสองวาล์วแล้วก็ตัวค่า K สปริงที่มีการปรับให้นุ่มนะนั่งตอนหลังผมว่าสบายดีนะ ก็จะมีบางจุดเท่านั้นเองที่รู้สึกว่าแม่ข้างหลังนี่ความหรูหรามันน้อยไปอย่างที่หลายคนเห็นในตามเพจนะครับว่าหลายคนพูดถึงเรื่องช่องแอร์ด้านหลังนะครับเอ่อ low class ไปนิดนึงสำหรับรถราคาล้านแปดนะ แต่สำหรับผมผมเฉยๆนะฮะก็เป็นจุดที่หลายคนติกันนะครับ แต่ว่าอยากให้ถ้าถามผมเรื่องของแอร์หลังเนี่ยผมอยากให้มีตรงเสาบีเพิ่มขึ้นมากกว่านะครับ เพื่อจะได้กระจายแรงลมที่สามารถมาถึงผู้โดยสารตอนหลังได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลต่างๆของตัว All New Camry ตัว Top นะฮะ เอช อี วี Premium Luxury นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากติดตามได้ครับที่ช่อง Casanova Channel ครับ